Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับแล้วก็เรามาอยู่กับ ID หลักนะครับผมท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ได้รับชม ไลฟ์สดของ LUNG YUT นะครับเมื่อวานนะครับบอกได้เลยว่าการสุ่มกาชานี่เดือดจัดๆนะครับหมื่นกว่า ruby ครับผมหมื่นประมาณ 15,000 นะครับใครยังไม่ดูเนี่ยเข้าไปรับชมได้เลยนะครับซึ่งที่ได้มาก็คือโคนี่พูดคริสต์มาสตัวนี้นะครับผมแต่ผมจะไม่ได้มารีวิวตัวนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้ครับน้องแอลลีนะครับโกโก้แสนหวานนะครับตัวนี้นะครับรีวิวฉบับจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวบินธาตุมืดตัวนี้ดีหรือเปล่าควรสุ่มหามาใช้งานหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมเตรียมขนมกระตงก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากร้านเติมเกม LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมใส่ใจผู้เล่นดูแลคนเติมเป็นอย่างดีนะครับโอเคครับผมเจ้าแอลลีโกโก้แสนหวานตัวนี้นะครับเกียร์ที่ใส่ผมก็ใส่แบบธรรมดาเลยนะครับตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับเราเน้นแบบว่าให้เร็วที่สุดวิ่งให้เร็วที่สุดนะครับผมผมก็ใส่เป็นความเร็วเคลื่อนที่มาเลยครับ2อย่าง2จุดเลยนะครับรองเท้าปีกเมฆกับ ที่คาดผมหูแมวนะครับผมซึ่งเพิ่มพลังพลังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสายไหวพริบตัวนี้จะตีป้อมแรงหรือเปล่านะครับจะตีป้อมแรงหรือเปล่านะสำหรับเจ้าโกโก้แสนหวานตัวนี้นะครับเรามาดู skill หนึ่งกันก่อนเลยก็แล้วกันนะ Ranger ธาตุมืดสายไหวพริบตัวนี้นะครับ แอลลี่พ่นโกโก้นะตัวนี้มียกเลิกอมตะนะครับ ขัดขวางฟื้นฟูชีวิตต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ศัตรูในพื้นที่2ตัวได้รับผลลำนำเย้ายวนนะก็คือคล้ายๆแบบว่ามันจะติด2ตัวเลยนะอันนี้ในพื้นที่2ตัวก็คือติดลำนำ2ตัวก็คือดึงคู่ต่อสู้มา2ตัวครับแล้วก็ ไปหวดกับทีมตรงข้ามนะครับผมก็คือติด7วินะตัวนี้ติด7วินะครับผมสำหรับ skill 1ตัวนี้กว้าง290 จุดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ skill 1ตรงนี้ก็คือลำนำนะฮะ2ตัวนะฮะผมไม่รู้ว่ามันจะป่วนภาคพื้นดินขนาดไหนแต่ถ้าเกิดลำนำ2ตัวมันก็คล้ายๆแบบ ก๊อปปี้ไหมก๊อปปี้ของดาวินชีเพราะมันก๊อปได้ทีละหลายหลายตัวนะครับแต่ลำนำเนี่ยมันก็เริ่มจะเหมือนก๊อปปี้เข้าไปทุกวี่ทุกวันแล้วนะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีแบบว่าทำให้ศัตรูในพื้นที่3ตัว4ตัวติดลำนำก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับสำหรับเจ้าตัว skill นะครับผมรำนำเยาวยวนนะฮะ skill 1นะกว้าง 290 จุด cooldown 9 วิไปดู skill 2ครับ skill 2ก็คือต้นคริสต์มาสโกโก้ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีนะฮะแล้วก็เพิ่มระยะโจมตีแต่ว่ามันจะ buff เฉพาะ unit บินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่2ตัวเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวบินของเราอีกตัวหนึ่งแล้วก็เพิ่มระยะโจมตีให้เราของเราอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ 15% นะอยู่ได้7วินะฮะอย่างที่บอกเลยมีผลเฉพาะ unit บินนะครับแถม skill กว้างเพียงแค่120 จุดก็คือแบบ มันต้องอยู่ใกล้ๆกันอ่ะตัวบินมันต้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ถ้าอยู่ห่างกันมากๆมันก็ไม่ buff ไม่ถึงกันอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ skill 2นะครับ cooldown 9 วิเหมือนกันนะ skill นี้ผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่ามัน buff เฉพาะ unit บินนะครับผมตัวบินนั่นเองถ้าเกิดเราใส่ ทีมบินไป2ตัวสำหรับป้องกันนี้ผมว่าค่อนข้างจะยากอยู่นะครับค่อนข้างจะโดนหวดได้ง่ายๆนะครับผม ก็ความสามารถก็คือความสามารถบินนะครับเรามีฟื้นพลังด้วยนะตัวนี้นะครับ มีฟื้นพลังมาด้วยส่วนความสามารถ9ดาวครับก็คือสร้างร่างโคลนอันนี้น่าจะเหมาะเจาะที่สุดเลยนะครับผมสร้างร่างโคลนผมก็อยากได้สร้างร่างโคลนนะถ้าเกิดใครทำเป็น9ดาวนะครับแต่ก็โอ้โหความสามารถ4อย่างแบบนี้เนี่ยรีหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับนอกจากจะดวงดีดีจริงๆนะครับโอเคผมพาไปเลยก็แล้วกันนะครับผมขอรีวิวในแบบฉบับของตัวบินนะครับผมตัวบินนั่นเองนะครับผมไปดูกันว่า skill ลำนำเนี่ยมันจะติด ดีขนาดไหนนะครับผมขอไปที่ด่าน396นะครับผมท่านผู้ชม396เราไปดูกันว่ามันจะติดลำนำในรูปแบบไหนนะสำหรับเจ้าตัวบินแอลลี่โกโก้แสนหวานตัวนี้นะฮะโอเคผมขอจัดมาที่โอเคครับผม ไปลุยกันเลยครับผมท่านผู้ชมมา เดี๋ยวผมจะไปลอง test กับPVP ที่เป็นแบบว่าตีเพื่อนดูการตีป้อมด้วยนะครับผมจะเอาไปดูการตีป้อมด้วยนะฮะ มาดิมาพับวิ่งเร็วเหมือนกันนะครับนี่ครับผมฟื้นฟ้าฉีด เอาไม่ฉีดว่ะบัฟเฉยฉีดดิฉีดฮัลโหลแฟบไม่ติดครับท่านผู้ชมวิ่งผ่านไปเลยครับเอาใหม่ครับผมดอกแรกฉีดไม่ติดฮะมาไปกันต่อเราต้องปล่อยตัวออกมาเลยนะครับ จัดไป มาเดี๋ยวดูฝั่งตรงข้ามนะครับมาแล้วมาแล้วไอเห็ดมาแล้ว วิ่งเร็วเหมือนกันนะท่านผู้ชมวิ่งเร็วเหมือนกันนะไปฟื้อฟ้านี่เตรียมฉีดเตรียมฉีด ปรัมนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ skill ครับติด2ตัวครับ มาดิครับมาดิครับจานติดไหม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 ฮัลโหลติดไหมฟับไม่ติดครับค่อนข้างฉีดไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันติดทีก็ติด2ตัวนะครับผม เกียร์ผมใส่ไม่มีอัตราการใช้ skill นั่นเองนะแต่ตัวบินนะเราเน้นบินไปตีป้อมอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปตีป้อมครับคือตีเลยแบบ ทีเดียวอ่ะจะแตกหรือเปล่านะครับถ้าเกิดตัวบินที่โหดจริงๆตีทีเดียวต้องแบบหลายข้อครับคือลดหลายๆข้อนะครับผม มา buff เสร็จแล้วโยนแบมนั่นเรียบร้อยครับโอ้โหติด2ตัวครับอยู่ได้7วิหรือเปล่าแต่ก็ตายฮะแต่ก็ตายครับผมท่านผู้ชมเราไปตีลองไปตีป้อมใน PVP กันหน่อยนะครับอันนี้ผมจะ test ตีป้อมนะผมจะไปตี ID ของผมนะ ID หลักครับผมเอ้ยไม่ใช่ ID หลักดิ ID 2ครับผม ID 2ของผมนะอยู่ไหนวะทุกคนโอเคครับเลเวล69ครับผมเจอแล้วฮะมา เดี๋ยวผมขอลองปล่อยเอ้ยเดี๋ยวตัวบินตัวเดียวครับตัวบินตัวเดียวเพื่อที่จะไป test ป้อมนะท่านผู้ชมนะครับผม ไป ผมอยากรู้ว่าบินไปเนี่ยบินไปมันจะหวดป้อมได้แรงขนาดไหนแค่นั้นเองสำหรับ Ranger บินที่เป็นสายไหวพริบนะครับ Ranger บินที่เป็นสายไหวพริบนะครับ มาป้อมจะแตกหรือเปล่าวะ ไม่แตก 99% นะฮะป้อมเราไม่แตกครับโอ้โหไอ้มืดไอ้มืดมาบินโอ้โหดูค่อนข้างแบบ ฉีดหน่อยฉีดป้อมหน่อยฉีดป้อมหน่อย มันไม่เข้าอ่ะทุกคน มันฉีดป้อมไม่เข้านะทุกคน ป้อมเวลตันเนี่ยดูดิมันไปทีละข้อนิดๆเองนะเห็นไหม มันตีทีละข้อนิดๆเองครับปั๊บ ตีปั๊บโอ้โห อะไรครับพี่ปั๊บโอ้โหแทบไม่มีประโยชน์ว่ะเฮ้ยฮัลโหล โดนแช่ด้วยโดนแช่ตายไหมโดนแช่ตายไหม โดนแช่ไม่ตายฮะมาฉีด มันได้แค่ skill ที่แบบตีธรรมดานะทุกคนถ้าเป็นการ ดูดิเห็นไหมตีธรรมดาครับแบะโอ้โห ตายครับไม่ทันครับแบบนี้ตายก่อนครับทีมเราตายก่อนนะท่านผู้ชมแปะ ตี ตี โอ้โหค่อนข้างเสียเวลามากเลยครับผม buff ตัวบินด้วยกันใช่ไหม คือจะ buff ตัวบินด้วยกันใช่ไหมปั๊บ มา ปั๊บ ฉีดช้ามากครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเจอป้อมเวลแบบสูงๆแบบนี้ป้อมเวลตันๆแบบนี้ป้อมเวลสูงๆแบบนี้แทบจะไม่เข้าเลยนะครับมาทีละกระจึงหนึ่งกระจึงหนึ่งนะครับผม ก็ค่อนข้าง แบบไม่ไหวนะไม่ไหวนะมาครับผมท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับผมไปตี PVP ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับผมซึ่งผมจะไปตีเนี่ยผมจะพาไปตีกับ ID 2นะครับผมแล้วก็ผมอยากจะรู้ว่าตัว แอลลี่ เนี่ยไอความสามารถที่เขาบอกว่าเนี่ยติดลำนำเย้ายวนเนี่ย2ตัวเนี่ยถ้าเกิดไป PVP จริงๆแบบจริงจังเนี่ยมันจะเห็นผลอะไรมากไหมมันจะปวดมากไหมนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูสักเกมหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมแบบจริงจังครับแบบจริงจังแต่ไม่จริงโจ้นะครับผมโอเคครับมาออกมาแล้ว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 ผมขอแชร์ไปก่อนนะครับ มันได้ออก skill ให้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่ามันได้ออก skill ให้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่าจังหวะโยนมีไหมยังไม่เห็นจังหวะการโยนเลยครับผมสงสัยต้องไปเน้นทาง เหลาป้อมหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โหครับโดนฮะจังหวะนี้ผมโดนฮะเรียบร้อยไป ก็ถือว่าการตีป้อมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนลำนำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยออกถ้าต้อง เรียบร้อยครับผม แต่ครับผม เท่าที่เห็นนี่ลำนำยังไม่เห็นติดเลยนะครับหรือว่าเป็นเพราะเกลียครับเนี่ยหรือว่าเป็นเพราะเกลียครับเนี่ยโอเคไปสักหนึ่งเกมนะทุกคนนะให้ได้เห็นกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปดูเกมแล้วก็ดูแบบ มันเป็นยังไงควรจะปั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยว LUNG YUT จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าควรปั้นมาเล่นหรือเปล่านะครับ ไป let's go นะครับ แต่จากการ test นะครับผมการตีป้อมมันเบาหวิงเลยนะครับผมมันเบาวิวเลยนะครับผมมันเบาวิวมากๆครับมีโยนไหมมีโยนไหมมีโยน skill ให้ดูหน่อยไหมยังไม่เห็นการโยนครับมีแต่ฉีดอย่างเดียวครับน้องๆโอ้โห ฉีดอย่างเดียวครับผมมาเน้นโชว์ครับผมมาเน้นโชว์ผมมาเน้นโชว์ไอ้ช้างบินครับบินไปมึงก็บินไปเลย <laughs> ไม่มีการปล่อย skill นะครับผม skill หนึ่งไม่เห็นเลยนะครับผมเห็นไหมไม่เห็นมันโยนลำนงลำนำอะไรเลยนะครับแต่เน้นตีเฮ้ยตีป้อมมันก็เฮ้ยมันก็เหมือนจะแรงอยู่มันแรงเพราะอะไรแรงเพราะตัว damage ฝั่งเราช่วยหรือเปล่า มันก็ก้ำกึ่งนะครับผมทุกคนนะครับผมสำหรับเกมนี้นะเพราะฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีการบินนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับ มาสรุปครับตัวช้างแอลลีนะครับช้างแอลลีนะครับผมก็ถ้าเกิดใครไม่มีตัวบินผมอยากให้สุ่มมานะครับผมอยากให้สุ่มมาอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ไปตีคนที่ไม่ใส่กันบินได้นะครับถึงแม้อัตราไม่ใช่อัตราดิถึงแม้การตีป้อมใส่ไหวพริบมันจะเบานะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ใส่กันบินเราก็สามารถเอาไปหลอยได้เหมือนกันนะครับผมยิ่งตัวแอลลีตัวนี้ครับผมศักยภาพนะครับคือแบบศักยภาพคือแบบมีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับซึ่งใช้สีม่วงนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเกมจะอวยจัดๆเลยนะครับหากผมมีกบ9ดาวเดี๋ยวผมจะรีวิว9ดาว MAX ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับบทสรุปไฮเปอร์ MAX เต็ม10ผมให้อยู่ที่7แล้วกันให้7เลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวบินนั่นเองนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ